สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ พบพ้อกันอยู่ที่ริมน้ำลำพะยังนะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็เอาลงมาเล็มหญ้าหญ้าก็เริ่มป่งอีกคือเก่านะครับ พี่น้อง ตอนนี้ หาประมาณห้าโมงแลงนะครับ ก็เอาควายเข้าลงเล่นน้ำนะครับแมบน้ำก่อนสิเอาขึ้นคอกครับพี่น้องหาก็ฝากภาพบรรยากาศพี่น้องภาพบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ ก่อนควายลงน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเอากลับ คอกแล้วนะครับกลับคอกไป เอ่อเข้าคอกกินเฟืองต่อ นะครับ อยู่ในคอกนะครับพี่น้องตอนนี้ควายกำลังขึ้นจากน้ำครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศตอนแลงๆครับให้กำลังใจพี่น้องสู้กูสุคนนะครับให้เบิ่งภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆนะครับครึมเพิ่นว่าฝนสิตกนะครับมื้อนี้ก็บ่ทันได้เห็นอยู่นะครับพี่น้องบ่ทันได้เห็นอยู่ ตอนนี้เฮาก็สิเอาควายกลับคอกแล้วนะครับพี่น้องขึ้นขึ้นจากน้ำแล้ว นะครับฮะพี่น้องไป เอาไล่ควาย เข้าคอกนำกันครับ ไล่ควายเข้าคอกด้วยกัน ไปเฮาไปไป ริมน้ำลำพะยังคือเก่านะครับพี่น้องนี่ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ตอนเอา ควายเข้าคอกคืนคอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปไป นี่แหละครับพี่น้องกิจวัตร ทุกวันนะครับทุกวัน เสาแรงเสาแรงยามมื้อเช้าก็ออกลาม ยามมื้อแลงก็เอาลงมาน้ำยั่งนะครับ นี่แหละครับตอนนี้หญ้าเฮาก็กำลัง ขยายเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สำบายพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นปีที่สองนะครับเป็นปีที่สอง ที่เลี้ยงควายนะครับเป็นปีที่สองที่เฮาเลี้ยงควายเฮาก็รู้จักปัญหาในแต่ละปี ในแต่ละรอบนะครับ ในแต่ละปีว่า ปีหนึ่งเฮารู้เลยว่าปัญหาเดือนนี้จากเดือนนี้ไปหาเดือนนี้มันติดปัญหาหยังจากเดือนนี้ไปหาเดือนนี้ช่วงหน้านี้มันติดปัญหาหยังเฮาก็รู้แล้ว แต่ก็เฮาต้องแก้ไข เพื่อที่สิให้เฮาสำบายในการเลี้ยง นะครับพี่น้อง มันบ่มีหญ้าหน้าแล้งเฮาก็ เฮ็ดให้มันมีหญ้า นะครับ เฟืองปีนี้ เฮาบ่พอเฮาก็เก็บไว้ เท่าใดเท่าใดเฮาก็ฮู้เบิดนะครับปีหนึ่ง คือประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประสบการณ์ จากการประสบ พบเจอเองนะครับเฮาสิฮู้ว่า มันขาดอิหยัง มันขาดตกบกพร่องหยังนะครับเฮาก็สิฮู้แล้วก็เฮาก็สิได้แก้ไขในปีต่อไปนะครับนี่ล่ะเพิ่นว่า การเฮ็ดงาน เราต้องประสบเจอเองเราจั่งสิได้รู้เนาะ ว่ามันติดมันขัดอิหยังนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ กำลังเอาควายเข้าคอกไป ไล่ไปนะครับไปไป ที่อันนี้ก็สระ สระของเราเองนะครับมีสองสระอยู่ฝั่งนี้มีสองนะครับ ฝั่งพุ่นอีกสี่นะครับ น้ำท่านี่คือ คือพ่อนะครับตลอดปี สำหรับใส่หญ้าหรือ ให้ควายกินควายแมบนะครับ พอดีนะครับ อ่าพี่น้อง ภาพบรรยากาศ เดินนี่เขาก็สูบน้ำใส่เห็นว่าพี่น้องเลี้ยวไปเขียว อ่าไว้ให้ควายเล่ม เล่มยาม อ่า เขาเอามาลามยามไปธุระเนาะพี่น้องเนาะยามไปธุระติดธุระเขาก็สิได้ เอ่อ มีหม่องให้ควายลามควายเล่มนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องไปแล้ว นะ นี่แหละ นี่พี่น้องหญ้ากะได้เล่มอยู่เด้ ครับสูบน้ำใส่ครับพี่น้องพูดเขียวๆพูด เขียวไปนี่เดินมองเลียงอีกมองหนึงนะครับ ตรงนี้เดินลามให้ควายเล่มเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งลาม มีหมองให้เล่มสองมีเฟือง สามมีแหล่งหญ้า ที่เฮาปลูกไว้นะครับพี่น้อง ไปไปไป คำแล้วคำแล้วเฮา นี่ละพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเอาควายเขาลักเขาแรง ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับพี่น้อง ส่งมอบความสุข หลายท่านอาจจะเคย ประสบบรรยากาศ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับเอา มาพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาควายไปผูก นะครับ มื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยกับ พ่อพ่อพี่น้องซ้ำนี้สักก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับพี่น้องครับ